ความรู้สึกที่อยากสอบถามยายจ๋านะหัวอกเมียฝรั่งเนี่ยหาเงินส่งบ้าน นะยอมแลก ความเหนื่อยนะคะสู้ๆเพื่อคนครอบครัวแล้วทำไมถึงเกิดแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนหนูเองเนาะที่ฝากมาให้เล่าสู่กันฟังนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของหนู มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดหนูก็เป็นคนหนึ่งแต่ยังไม่หนักเท่ากับเขา เจอปัญหาคำว่าส่งครอบครัวนะไม่รู้จักคำว่าพอนะ ก็เลยฝากยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังเนาะมาเริ่มต้นกันเลยนะคำนี้อยากสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกคนส่งเงินไปบ้านเมืองไทยแล้วมีไหมคะครอบครัวที่ไทยไม่เคยรู้สึกพอกับเงิน ที่เราส่งไป เรียกร้องเพิ่มเติมพอไม่ได้ก็ขู่ผูกคอฆ่าตัวตาย เป็นเรื่องของน้องเพื่อนน้องเขานะโดยที่ไม่ถามเราเลยว่าสามีต้องใช้เงินหรือเปล่าไม่ลำบากที่จะใช้ชีวิตที่นี่แค่ไหน เรื่องมีอยู่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะแม่ของ เพื่อนเนาะ ใช้วิธี ธรรมดาเครื่องเล็กเรื่องเล็กเรื่องน้อยประมาณว่าไม่เกินเนาะ หมื่น 20,000 30,000มีปัญหาเรื่อยๆสร้างขึ้นมาให้กับเพื่อน เพื่อที่จะส่งแล้วก็เข็นเอาแต่เรื่องเงินเพื่อนของน้องก็มาอยู่ที่นี่ก็7เข้า8ปี 7-8 ปีเนาะแล้วระหว่าง 7-8 ปีเนี่ยน้องก็เพิ่งมาทำงานได้ประมาณ 3-4 ปีที่หลังมานี่แล้วก็ส่งทั้งหมดเลยนะ มันเป็นการบ่อเกิด สร้างหนี้สร้างสินมันเป็นการเกิดขู่ถึงกับเอาชีวิตมาขู่กับลูกนะเนาะแล้วทำให้ลูกต้องทุกข์ใจ ของใช้ในบ้าน แตกพัง เหมือนซื้อทีวี พังไม่พอปี ซื้อ ไมโครเวฟอยากได้ก็คือซื้อให้ของใช้ทุกอย่างพังพังแล้วก็เรียกร้องเอาใหม่ตลอดนะแล้วน้องเขาก็อยู่ที่นี่มาเนาะ3 ปี 4 ปีมานี่ตั้งแต่ทำงานก็ไม่ได้กลับบ้านมันมีความรู้สึกแย่ความรู้สึกคิดถึงก็จริงแต่ พูดเสมอว่าอยากกลับไปแต่เงินที่ทำงานมันไม่เหลือที่จะเก็บไว้เลยแล้วจะกลับได้ไงตอนนี้น้องรู้สึกแย่มากๆกับสิ่งที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เงินนะถามว่าพูดไหมกับแม่กับพ่อกับครอบครัวว่าเราทำงานได้แค่นี้นะหนูให้ไม่ได้ละ ก็โดนด่าแช่ง มึงก็ปล่อยให้กูตายไปเลยนะ มึงไปสบายอยู่มุมเดียวผัวมึงเลี้ยงสบายมึงก็ปล่อยให้กูตายเลยมึงอย่าพูดเพราะลูกเต้า คนอื่นที่เขาได้ผัวฝรั่งเขาน่ะดูซิเขาซื้อไร่ซื้อนานู่นนี่นั่น น้องเขาก็ตอบกลับไปว่า ถ้าอยากได้ไร่ได้นา ก็ต้องเก็บเซฟเงิน แล้วไอ้ที่สั่งซื้อ ของเสีย แล้วก็สร้างปัญหา แล้วเงินส่งเท่าไหร่ก็ไม่หมดเนี่ย แล้วจะให้หนูไปซื้อไร่ซื้อนาเหมือนคนอื่นเขาได้ยังไงนะคะมึงไม่ต้องมาพูด ผัวมึงก็มี ผัวมึงก็มีทำไมรู้จักคิดรู้จักขอเหมือนลูกชาวบ้านทำไมกูไม่โชคดีเหมือนคนอื่น ตายตายไปซะมันจะได้รู้แล้วรู้รอด มันจะได้หมดเวรหมดกรรมมึง โอ้ย เจ็บปวดยายจ๋าร้องไห้โฮว่าซั่นเพื่อนน่ะมานอนมาคุยกับหนูแล้วก็พูดแล้วก็ร้องไห้โฮไปด้วยกัน กับคำพูดทีนี้หนูก็มาย้อนถึงตัวเองว่า เออเนาะเราก็ส่งให้ครอบครัวเหมือนกันทะเลาะเหมือนกัน แต่พ่อแม่เรายังไม่ถึงกับขู่ฆ่าตัวตาย นะ มีได้บ้างไม่ได้บ้าง หนูตั้งแต่มาอยู่กับพี่มาฟังเรื่องคลิปพี่ๆน้องๆทุกคนก็ได้แชร์คลิปนี้ไปให้น้องเขาดู น้องเขาก็บอกว่าจะพยายามเข้มแข็งหนึ่งแม่อายุยังน้อย50กว่า50 56 57นะพ่อแม่ก็อายุยังน้อย น้องเขาก็30ต้นๆเนาะชีวิตยังเริ่มต้นนะชีวิตยังเริ่มต้นและสามีเขาก็ยังหนุ่มอยู่ห่างกัน4ปี นะฮะไม่มีลูกมีเต้า อันนี้น้องเขาก็บอกเหมือนกันว่าสามีเขาอยากมีลูก ทีนี้น้องเพื่อนผู้หญิงบอกว่า ยังมีไม่ได้เพราะต้องช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยนะคะเขาคำพูดนี้เขาก็มาคุยกันสองคน เสร็จแล้วเขาก็พูดขึ้นไปว่าแฟนบอกว่าจะให้รอไปถึงไหน ฉันก็อายุมากขึ้น แล้วเธอก็อายุมากขึ้นอีกหน่อย40จะลำบากนะ อันนี้ฝรั่งพูดถูกนะเราต้องย้อนและนึกถึงชีวิตของเราด้วย เอาจริงๆ50กว่าๆงานไม่ทำหรอยายจ๋านะ อันนี้คือคำถามของยายจ๋านะงานไม่ทำหรอ ได้ชื่อว่าลูกได้ผัวฝรั่งแล้วเนี่ย50กว่าเนี่ย ทำงานไม่ไหวแล้วเหรอ แล้วการใช้จ่ายครอบครัวพี่น้องลูกเต้าตรงนั้นโยนให้คนคนเดียวเหรอทำไมไม่เปิดใจให้กำลังใจของลูกของท่านบ้าง เปิดโลกกว้างเปิดหูเปิดตาได้แล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีช่องออนไลน์ YouTube เพจไม่ใช่แค่ช่องยายจ๋าทุกคนก็บอกแจ้งถึงกันและกันพินิจพิจารณาอ่ะอันนี้มุมนี้ส่งถึงคุณแม่นะคะว่ายังไงเนาะคำว่าตายอย่าเพิ่งท้า อย่าเพิ่งขู่ลูกเลย เพราะชีวิตหนีไม่พ้นความตายพอถึงเวลาจะตายขึ้นมาจะมาโอดโอย นะเรียกหาหมอเรียกหานู่นนี่นั่น และนั่นก็คือจะต้องหาเงิน แล้วเงินนั้นมาจากไหนปล่อยให้เขา save ไว้รักษายามเจ้าเจ็บเจ้าป่วย แดเด้อนะ ด้วย จริงๆ คนเราอยู่ตรงนี้นะ อันนี้พูดถึงความรู้สึกที่เข้าใจนะคะอยู่ตรงนี้ อาศัยผัว ยอมสู้งานยอมเหนื่อยงานเงินเดือนตัวเองทุกบาททุกสตางค์ส่งไปเมืองไทยหมดแต่คุณใช้ไม่รู้เรื่อง แล้วยังมาเข็นขู่เพิ่มอย่าลืมเงินเดือนทำทั้งเดือนมันออกครั้งเดียวแต่เจ้านะให้ลูกส่ง2 ครั้ง3 ครั้งต่อเดือนมันจะเหลืออะไรจะไม่ให้กินจะไม่ให้มีความสุขเยียวยาในหัวใจทางนี้เลยเหรอ นะคะถอยหลังมาหาน้อง เนาะ ชีวิตเป็นของเรา ตอบแทนคุณทดแทนคุณเราทำถูก เราทำได้เราไม่ทิ้ง แต่วันนี้เราหมดแรงหมดเงินในกระเป๋าแต่ยัง หมดกำลังใจต้องบอกงี้เพราะว่าแรงยังอยู่เป็นสาวอยู่เนาะแล้วเรามีงานเต็มเซฟหยุดสัก1 ปีไม่มีใครตายลองดูซิ ยายจ๋าขอใช้คำนี้นะคะเพื่อที่จะดึงครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม1ให้มองเลยแม่ยังแข็งแรง2ถ้าเราไม่ตัดขาดเลยเราก็บอกกำหนดว่าอ่ะส่งได้แค่10,000จบและเราเก็บเซฟผ่าน1 ปี2 ปีปั๊มถ้าเรากลับบ้านไปซื้อที่ซื้อไร่ซื้อนามันยังน่าภูมิใจกว่าเงินไอ้ส่งมาลอยจอยจับค่าใช้สอย นั่นพังนี่พังใช้หนี้ใช้สินกระจุกกระจิก สร้างสร้างสร้างแล้วคนหมุนหาเงินไม่ทันแล้วมาละวาดขู่เอาชีวิตมาแลกกับลูกไม่นึกถึงหัวใจลูกยายจ๋าไม่เห็นด้วยนะคะเพราะมันสุดเศร้าสุดทนจริงๆน้องเขาถึงได้ส่งเข้ามาตรงนี้เนาะ เขียนคอมเมนต์นี้ยายจ๋าเอ้ยอยู่ด้วยกันกับตัวเขาแต่หนูเป็นคนเขียน หัวอกเนี่ยถามย้ำๆซ้ำๆพ่อแม่ทุกท่านนะห่วงลูกท่านบ้างไหม เนาะน้องเขาก็ไปคุยกับแม่แม่เขาก็โอเคถือว่า ซอฟแต่รอบนี้ น้องเขาบอกว่ายายจ๋าหนูก็จะเข้มแข็งเหมือนกัน นะให้พ่อแม่ทดแทนคุณ นะ ดูแลท่านแค่ใช้จ่ายบ้านนอกไม่ได้กินทองคำ ถ้าไม่สร้างหนี้เพิ่มนะมันอยู่ได้เอาอัตราเราเหมือนเราให้10,000หรือว่า15,000เราไหวหมดจบไม่ถึงเวลาไม่ต้องให้อย่าลืมนะสาวจ๋าทุกคนยายจ๋าขอย้ำ วันนี้ถ้าคุณไม่มีเงินในกระเป๋าคุณถลุงเพื่อกิเลสเพื่อให้แม่ภูมิใจเดี๋ยวใช้นั่นใช้นี่ไปโดยหมดไม่เหลือยามเจ็บป่วยขึ้นมาเงินค่ารักษาคุณเตรียมไว้ให้แม่คุณหรือยังคุณเตรียมไว้ให้พ่อคุณหรือยังงานศพขอใช้คำนี้มีเงินเตรียมไว้จัดงานศพหรือยังอย่าลืมว่าทุกอย่างมันตกอยู่ที่เมียฝรั่ง นะหัวอกพ่อแม่นะ บางคนนี่อุ้มทั้งพี่ทั้งน้อง ข้อนี้คือหัวใจสำคัญเงินเดือน ขอโทษขออภัยนะมุมมองของยายจ๋าเว้นบ้างก็ได้ แต่เงินเจ็บเงินเป็นยามป่วยฉุกเฉินอันเนี้ยเราทิ้งไม่ได้ถ้าพวกเราไม่มี ให้ คนที่ทุกข์ใจที่สุดคือใครคือพวกเราคือสาวๆคือเมียฝรั่งทุกคน ทีเนี้ยโอ้โหมันจะตกทั้งความทุกข์แล้วทีนี้บี้หมุนหาทางนะคะเพราะฉะนั้นเนาะทุกคนยายจ๋าขอฝากเก็บ save เป็นสัดส่วนเงินเดือนพ่อแม่คือเงินเดือนพ่อแม่ถ้าทำไหวทำอันนี้คือพระในบ้านนะทดแทนคุณไม่ได้เสริมกิเลส หรือสร้างเพิ่มหรือเรียกร้องจนเกินไปทำนะสุดท้ายเงินเดือนส่วนหนึ่งเก็บไว้รักษายามเจ็บเป็นนะฮะทิ้งไม่ได้อันนั้นน่ะถ้าทิ้งพ่อทิ้งแม่นะโอ้ชาวบ้านประจานนะคะสารพัดแต่ไหนมันไม่ได้แคร์เรื่องใครประจานก็ตามแต่ความรู้สึกเรายิ่งจะแย่เพราะนั่นคือหัวใจสำคัญและปัจจัยสำคัญ อย่าเสียใจถ้าไม่ได้เสริมเติมกิเลสพ่อแม่ อย่าเสียใจถ้าเขาเรียกร้อง หรือแลกตัวเขาด้วยชีวิตการขู่เอาเงิน อย่าเสียใจเพราะเราทำดีที่สุดของที่สุดของลูกคนหนึ่งในบ้านแล้ว ไม่มีอะไรที่เราจะต้องมาเศร้ามาทุกข์มาเสียใจ เราทำได้แค่นี้ ยอมรับ นะและก็ภูมิใจในตัวเองด้วยเราได้ให้แล้วเราได้ทำแล้ว และหนึ่งสิ่งจงอย่าลืม เก็บเซฟ ไว้ให้ตัวเองเพราะสุดท้ายเราพึ่งใครไม่ได้แม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำให้พ่อให้แม่เราก็ต้องพินิจพิจารณาทำมันให้ถูกต้องเพราะพ่อแม่ไม่ใช่พ่อแม่เราคนเดียวคำว่าให้พ่อแม่พ่อแม่มีสิทธิ์ให้ทุกๆคนแต่ถ้าเราสร้างเป็นของเรา นะแล้วให้พ่อแม่อยู่ก็พูดเคลียร์กับพี่น้องให้เรียบร้อย หัวใจคนไทยไกลบ้านเนี่ยเอาจริงๆไม่ว่ายายจ๋าหรือใครชีวิตเนี่ยไม่รู้ดีไม่ดีไม่ได้กลับเมืองไทยตายก่อนถึงกำหนดหรือว่าตายก่อนพ่อแม่มีเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นชีวิตมันไม่แน่นอน จะรีบกันไปถึงไหนคนในเมืองไทยนะคะ ได้ช่วยมีคนช่วยคนหยิบยื่นควรน่าจะภูมิใจแต่การกระทำของทุกคนที่ทำร้ายลูกของท่านเนี่ย มันทำไมสุดเจ็บปวดเอาจริงๆยายจ๋ายังพูดเสมอนะฮะครอบครัวยายจ๋าไม่ได้ perfect แต่ว่าครอบครัวยายจ๋าก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เข้าใจหรือสิ่งไหนที่ยายจ๋าไม่ได้ยายจ๋าก็พูดไปตรงๆรับได้ไหมยายจ๋าบางครั้งอาจจะรับไม่ได้ก็เช่นกันแต่ไม่แคร์เพราะมันเกินอัตราที่เราจะทำไหวเราต้องใช้คำนี้ทุกคน อย่าดีดีจนตัวเองรู้สึกแย่หมดพลังหมดกำลังใจแล้วกลายเป็นลากสังขารก็เรียกว่า แล้วก็รับกรรมกับการกระทำของครอบครัวและก็ตัวเอง เพราะฉะนั้นนะทำดีควบคู่ ไปกับดูแลตัวเองควบคู่นะไปด้วยกัน อย่าคิดอย่าหวัง ให้ใครสบายกว่าเรา ถ้าชีวิตเรายังแย่ เงิน อย่าหวัง อย่าให้ใครมีมันอยากให้พ่อแม่มีเงินแล้วสบายเขาไม่คิดที่จะเก็บไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นถอยหลังสเต็ปนี้ถอยหลังมาหาตัวเองและวัดพินิจพิจารณาว่าวันนี้เรามีอะไร ถ้าฉุกเฉินหรืออะไร เราจะมีตรงนี้เพื่อทดแทนและตอบแทน พ่อแม่ไหมนะคะหัวใจสำคัญเจ็บป่วย หัวใจสำคัญไอ้ประเภทที่แว้นแว้นแว้นเมาแล้วด่าเมาแล้วแช่งแล้วยังลุยได้ปล่อยก่อนพี่น้องจ๋าปล่อยให้หลงระเริงไปก่อน นะไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองตายหรอกและก็อย่ามาขู่ความตายกับลูกๆเต้าๆทุกคนไม่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ หนีไม่พ้นหรอกความตายนะอย่ารีบยายจ๋าขอย้ำอย่ารีบเนาะอย่าสร้างความทุกข์อย่าสร้างกรรมให้กับลูกด้วยคำพูดแย่ๆของตัวเองอย่าทำให้ลูกมีความรู้สึกอยากหนีไปให้ไกล เพราะความลำบากจะไปตกที่เจ้าเด้อแม่เอ่ย ว้าวอีหลี